มาแล้วสี่สี่หกวันนี้ล่าช้าไป ล่าช้านะวันนี้ว่าสอง สองชั่วโมงเกือบครึ่งได้อะ เป็นแม่ป้าอู้เหรอ นี่สตอมนะ เครื่อง เอ ดี ดี นะ เราต้อง เอ ดี ดี นะ เครื่องแค่หนึ่งนะเออเครื่อง สี่สี่หนึ่งเก้าเครื่อง ติ๊กนะ ในเครื่องติ๊กนะวันนี้ล่าช้า
ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่หก
นูผีไหว้เนาะ น้องไหว้เนาะ
หาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพร
เออ
ซึ่งจอดเทียบอยู่ชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ
แล้ว
บ้านยายปอนี่หนัง
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านทุ่งโพเป็นสถานีถัดไป
โอ้มันไปที่
และจะส่งผู้โดยสารทุกๆสถานีและป้ายหยุดรถตลอดจนปลายทางสถานีชุมพร
เดี๋ยวข้องก่อนเลย
สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้ข้องมายัง เออไป
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทาง
ไม่ได้ว่าอะไร
ต่อไปการรถไฟคงบริการให้บริการท่านอีก
โอ้โชคดีวันนี้
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
เออแล้ว ครับ นอนไปแล้วไปบ้านแบบน้ำก็น่าร้อน
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง
วันนี้ไปเนื้อไม่มีใครอยู่สักคนนึง
ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
ที่โรงเรียนมีครูอยู่สักครูนึง
ขอบคุณค่ะ
ตลอดทางเนอะเง่า หมาเนอะ
ก็ดีผมอยู่ตรงไปอย่างกู
Do not lean or put any part of
วันเสาร์อาทิตย์ไม่มี ใครข้าราชการราศียนต์มันจะมีอะไรประดับยนต์
outside the
เราปิดแล้ว
ทำไม่ได้เออเออวันนี้มัน
อาทิตย์แล้ว
ตอนนี้ก็สามวันพวกนี้ก็สามวันเหมือนกันขนาดเขียนงานผมเขียนนิดเดียวเองใบไว้ ผมเลือกวิชาเดียวแต่เลือกตั้งสิบกว่าวิชานู่น
นี่น้องตุ้มอยู่ในจะชู้แล้วน้องตุ้มบุญเบียร์ ได้แล้ว น้องตุ้มชู้
ตอนนี้ครับ พนักงานล่าช้าเองนะ น่าเป็นไม่รู้ช่างเครื่องหรือพอขอรอล่าช้ามาช้านะ
ไม่เลย
มาช้าจริง เอาละ
เดี๋ยวมาหาวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนอนกับยายเหมือนเดิมแล้วนะ
เออไปแล้ว ไปแล้วไปใหญ่ ครับเนี่ยสี่ศูนย์สี่ศูนย์ ครับ เออคันนี้ใช้ระบบห้าบจสนี้ใช้ระบบห้าล้อลมอัดและลมดูดนะ เหมือน จี เค คันนู้นเลยสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะเหมือนกันเลยแล้ว ล่าช้านะไม่รู้สาเหตุอะไรนะโชคดีครับ ขบวนสี่สี่หก มาตรฐานโดยสวัสดิภาพครับ